โซลาร์เซลล์เกรดส่งออกยุโรปต้อง Randy เลยครับผม ตัวนี้เป็นสปอตไลท์รุ่นสเปกตรัมรับประกันให้ 2 ปี อายุการใช้งาน 5 ปีขึ้นไป เริ่มต้นที่ตัวเล็กราคาหลักร้อยครับ ตัวนี้ 60 วัตต์แบตเตอรี่ 6,000 นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ 12 โวลต์ 5 วัตต์เนาะสายลำแผงยาว 5 เมตรเลยครับผม ทุกรุ่นเลย ตัวนี้ 100 วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ 12,000 มิลลิแอมป์แผงโซลาร์เซลล์ 15 โวลต์ 6 วัตต์นะครับผม ตัวนี้คือรุ่นขายดีครับ 200 วัตต์ แบตเตอรี่ 18,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ 25 โวลต์ 6 วัตต์นะครับผม ตัวนี้ 300 วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ 24,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับแผงชาร์จใหญ่ๆ 35 วัตต์ 6 โวลต์ ตัวนี้ 500 วัตต์ แบตเตอรี่ 30,000 เลยนะครับ มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ 45 วัตต์ 6 โวลต์ ชาร์จแบตเตอรี่เร็วขึ้น 2 เท่าทุกขนาดไซส์ วัสดุเป็นอลูมิเนียมทุกตัวเลยนะครับผม เปิดปิดออโต้ สว่างค้างถึงเช้า รับประกันให้ 2 ปี เดี๋ยวไปชมแสงสว่างกันเลยครับ 60 วัตต์ราคาหลักร้อย คุมพื้นที่ได้ประมาณ 100 ตารางเมตรครับ ตัวที่ 2 100 วัตต์ ตัวนี้แสงเข้มขึ้นชัดเจนแนะนำเลยนะครับผม คุมพื้นที่ 150 ตารางเมตรครับผม ตัวที่ 3 200 วัตต์ ตัวนี้ราคา 1,000 กลางๆนะครับผม คุมพื้นที่ได้มากถึง 200 ตารางเมตรเลย ตัวที่ 4 300 วัตต์นะครับ ตัวนี้ความสูง 4 เมตรได้เลยนะ คุมพื้นที่ 250 ตารางเมตร และตัวสุดท้ายครับผม 500 วัตต์ ตัวนี้สว่างมากนะครับผม คุมพื้นที่ได้มากถึง 350 ตารางเมตร สินค้ารับประกันให้ 2 ปี สนใจคลิกตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยครับผม